สวัสดีครับ เมื่อคืนฝนตกครับ เมื่อคืนฝนตก มาดูแตงครับนี่ แตงปลูกใหม่ จะรอดบ่ล่ะครับนี่ น้ำขังเลย บริเวณนี้มันเป็นไอ้หม่องเก่าที่ผมปลูกครับเนาะ ซึ่งน้ำได้ขังตะกี้นี่ครับ ซึ่งมันมีหน่วยอยู่แล้วล่ะครับ แต่ผมมันฝนบ่ค่อยตกเนาะ ผมก็เลยรื้อออกปลูกใหม่ครับ แต่เมื่อคืนนี่ฝนได้ตกครับ ตกแล้วก็น้ำขังเลย นี่ครับ ต้องมาเบิ่งครับนี่ เนี่ย เนี่ย ไอ้พวกเศษใบไม้ครับเนาะ เพราะน้ำขังแล้วเศษใบไม้พวกต่างๆ มันลอยครับ มันลอยแล้วมันก็มาติดอยู่นำใบแตงครับ ต้องมาเอาออกครับนี่ น้ำขังเลยครับ เนี่ย น้ำขังเลย บางอันก็เหง้า ไอ้รากกระดอนกระเด็นกระดอนออกมาครับ เนี่ย รากกระเด็นกระดอนขึ้น เอาดินมาถมไว้ครับ ถมนิดหน่อย พอเป็นพิธี อันนี้ก็ปลูกแล้วครับ อยู่แอ่งเกินไป เนี่ย แอ่งเกินไปเป็นหม่องน้ำขังเลยครับ บ่ฮู้ว่าจะรอดบ่ครับนะ แต่ตัวนี้เกิดเยอะเกินนี่ครับนี่ หยอดสองเทื่อครับนี่ มันเทื่อแรกมันบ่เกิดครับเนาะ เทื่อแรกมันบ่เกิดแล้วผมก็มาหยอดอีกเทื่อสองครับ เนี่ย ส่วนตัวนี้ก็พอได้ครับนี่ เนี่ย เกิดดีเกินแล้วครับนี่ อุ้ย เนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยก็เริ่มใส่ปุ๋ยนำเนาะ ดีเลยครับ ฝนตกมาครับ ก็เป็นบางหลุมครับ แต่ดีเป็นเฉพาะบางหลุม เพราะว่าตัวใดมันเป็นแอ่งครับ น้ำมันก็หงครับ มันตัวนี้ก็น่าจะไม่รอดแล้วครับนี่ ออกอาการที่บ่แข็งแรงครับเนาะ ตัวนี้ก็ หลุมนี้ก็พอได้ครับนี่ พอได้อยู่ น้ำมันขังครับ น้ำขัง นี่ครับนี่ แบบนี้ต้องมาจับออกครับนี่ จับเศษใบไม้ออก นี่ครับ บ่เห็นฮอดต้นเลยครับเนี่ย เนี่ย ต้องมาค่อยจับออกครับ อากาศเปลี่ยนครับ มันเหมือนจะเป็นไข้ อากาศเย็นๆ นี่ครับ พอน้ำขังแล้วก็ นี่ครับ จับออกครับ มันเป็นแอ่งน้ำพอดี มันเป็นขังๆ ครับ ตอนปลูกบ่ได้พรวนดินขึ้นครับเนาะ ผมก็ขุดๆ ปลูกเลยครับ บ่ได้ซีเรียส บ่ได้เรื่องมากกับการปลูก ขุดก็ปลูกเลย ตัวนี้เป็นเอาที่ผมเพาะใส่ถุงครับมาปลูกตัวนี้ ส่วนด้านนู้นนั่นผมหยอดเม็ดเลยนะครับเนาะ นี่ครับ พอฝนตกมามันก็เป็นแบบนี้นี่ เศษฟางครับ ที่ผมเอามาโรยแถวบริเวณโคนครับ ก็เป็นบางหลุมนะครับ บ่ได้โรยเบิดครับ นู่น อันนั้นก็บ่ได้โรยครับ ไอ้พวกเศษฟางต่างๆ เศษหญ้าต่างๆ ครับ เอามากลบโคน กลบโคนบริเวณแถวเหง้า เอานั่นครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว น่ะ เจอกิ้งก่าแล้วครับ ตัวนี้เจอกันเป็นประจำ เนี่ย แลบลิ้นแป๊บๆ อยู่ครับ กินแมงไม้เลยนะครับเนี่ย กิ้งก่า กิ้งก่าคอแดง กิ้งก่าคอแดงนี่ ตัวนี้นะครับ แล่นอยู่ในสวน วิ่งไปวิ่งมาอยู่นะครับ บ่ได้รดน้ำครับเนาะ สบายเลยครับ ไม่ต้องรดน้ำ นี่ ค่อยมาจับออกครับ ก็ปลูกใหม่ๆ ก็แนวนี้ครับเนาะ มันก็ดีอย่างเสียอย่างครับ ระหว่างไอ้ฝนตกเนาะ เพราะว่าพื้นที่ผมมันบ่เรียบครับ มันบ่ราบ ต้นก็จะตุยแล้วนี่ เนี่ย เอ็นไปแล้ว ก็บ่ใช่ปัญหาเนาะ ถ้ามันตุยก็เอาต้นมาซ่อมครับ เพราะว่าผมเพาะไว้หลายอยู่ครับเนาะ เพาะใส่ถุงไว้อยู่ ชุ่มฉ่ำเลยครับ ไม่ต้องรดน้ำ สบายครับ สบาย ไม่ต้องรดน้ำ ถือว่าผ่านครับ เปิดบ่เสียหายบ่หลายนำเนาะ แค่นี้ ถือว่าปกติ หลุมระวังหลุมนี่นี่ครับ ผมจะเอาจอบนะครับเนาะ จอบหรือเสียมหรือที่พรวนดินนี่ครับ ตักไปลงปลูกหลุมอื่นเนาะ เพราะมันเยอะเกินไปครับนี่ อันนี้ก็ 3-4 เมตรแล้วครับ สามสี่ต้นแล้ว ตัวนี้ก็สามต้นแล้วนะครับเนาะ นี่จะเอาไปปลูก ขุดไปปลูก จิ้มไปปลูกหลุมอื่นนะครับเนาะ นี่ มันเยอะเกิน เยอะเกิน ผมจะเอาไว้แค่สองต้นเองครับ สองต้นหรือไม่ก็สามต้น แต่ส่วนมากก็สลับกันนะครับ สาม แล้วก็เว้นไปก็เป็นสอง เว้นไปก็เป็นหนึ่ง สลับกันไปเรื่อยๆครับเนาะ บ่ตายโตครับ ครับ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโปแลนด์พาเลาะด้วยนะครับ ขอบคุณครับ